สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูการอัปเดตข่าวดีจากพ่อแขกสิริโชคกล้วยแขกศรสุพรรณโดยล่าสุดนะครับ ทางด้านพ่อแขกได้อัปเดตข่าวดีอีกแล้ว โดยระบุบนโพสต์ว่า วันนี้งานเข้ารัวๆ 4 งาน และระบุต่อด้วยว่ากระแสแรงอย่างต่อเนื่อง คอนเสิร์ตรำวง #ต้นข้าวสุปรียา #ศรสุพรรณโชว์และได้เพิ่มเติมคิวงาน ดังนี้นะครับ ในวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2569 ในงานวัดสันตารามศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2569 วัดบางนางบุญ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ในวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2569 ในงานวัดบ่อสำราญ อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ 13 มกราคม ปี 2570 ที่วัดหนองเพียน อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี และนี่ก็คือการแจ้งคิวงานจากพ่อแขกล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม น้องต้นข้าวก็ยังมีพ่อแขก คนที่คอยอยู่เคียงข้าง และคอยให้งานน้องต้นข้าวมาโดยตลอดนะครับ และ FC แฟนคลับทุกท่านได้เห็นคิวงานของน้องต้นข้าวกับศรสุพรรณโชว์แล้ว ซึ่งในตอนนี้นะครับ ก็มีการจองคิวงานเข้ามาเยอะมากๆ ซึ่งยาวไปถึงปี 2570 เลยทีเดียวนะครับสำหรับในวันนี้ที่คุณผู้ชมจะต้องไม่พลาด เพราะน้องต้นข้าวและพี่ๆศิลปินอีกหลายท่านนะครับ ที่จะไปมอบความสุขให้กับแฟนๆ ในจังหวัดที่ 2 ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร สนับสนุนโดยจุฬาเฮิร์บที่จังหวัดปทุมธานี ณ ตลาดชัชวาล ในวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป และคุณผู้ชมจะได้พบกับพิธีกรสุดหล่อประจำรายการ นั่นก็คือคุณแฟรงค์ภัคชน และศิลปินจากแกรมมี่ อย่างคุณหญิงลีศรีจุมพล นักแสดงจากช่องวัน 31 นะครับ และแชมป์ของรายการดวลเพลงชิงทุนที่นำโดยออลลี่ตาติยา ไข่มุกรุ่งรัตน์ต้นข้าวสุปรียา กีตาร์นิพาพร เป้วีรศักดิ์นัทมาริสา และดีดี้เซไวเวอร์ และคุณผู้ชมนะครับสำหรับในวันนี้ ก็สามารถเดินทางตามไปให้กำลังใจศิลปิน กันเยอะๆนะครับ สนุกอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ก็จะมีการอัปเดตคะแนนจากทุกๆศิลปิน และในวันนี้ ผลคะแนนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และเป็นที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับอันดับล่าสุด ซึ่งเริ่มจากอันดับ 8 TR76 ยูกิไหทองคำ 763 คะแนนโหวต 0.28%อันดับ 7 TR74 ปายปายโอริโอ 942 คะแนนโหวต 0.34%อันดับ 6 TR79 ลำไยไหทองคำ 1,643 คะแนนโหวต 0.6% อันดับ 5 TR77 นุกธนดล 2,500 คะแนนโหวต 0.91% อันดับ 4 TR81 หมอลำเสียงอีสาน 5,329 คะแนนโหวต 1.95% อันดับ 3 TR75 อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง 7,083 คะแนนโหวต 2.59% อันดับ 2 TR78 ไรอัลกาจบัณฑิต 49,861 คะแนนโหวต 18.22% อันดับ 1 TR80 ต้นข้าวสุปรียา 205,597 คะแนนโหวต 75.11% และสำหรับผลคะแนนในวันนี้นะครับ ก็คือผลคะแนนที่ได้อัปเดตในเวลา 16 นาฬิกา 14 นาที และผลคะแนนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งในตอนนี้น้องต้นข้าวก็มีคะแนนนำอยู่ และแค่นั้นยังไม่พอ ก็ยังลุ้นต่อว่าสำหรับผลคะแนนจาก SMS และศิลปินคนไหนจะมีคะแนนรวมทั้ง 3 ช่องทางมากที่สุด ซึ่งในตอนนี้นะครับ ก็จะต้องลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายของการโหวตคะแนนเลยทีเดียวนะครับ และยังสามารถร่วมกันโหวตคะแนนให้กับศิลปินที่ท่านรักได้อีกเรื่อยๆนะครับ และศิลปินคนไหนจะเป็นที่สุดแห่งปี 2025 โหวตได้ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2568 นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ